สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านยายปัดนะครับ บ้านโนนสวรรค์ตำบลผือใหญ่โพศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไม่ได้มาเยี่ยมยายประมาณ โอ้เกือบปีแล้วครับนี่ ตอนนี้ช่วงหน้าแล้งนะยายแกปลูก พวกโหระพาแมงลักได้เท่านั้นนะครับเพราะว่าปลูกผักอื่นไม่ได้เลย นะครับ นี่เฟื่องสั่งไว้นะสาระแหน่นะครับ โอ้ผู้จัดการใหญ่ไม่ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแต่เฮ็ดงานครับ
โอ้
เอาไปเอาไปพอจะนอน
นี่สาระแหน่งามมากเลยที่ก็ขายผักประมาณนี้นะครับนี่ คุณบ้านคุณยาย
ปีใหม่นะขันมาบอกปีใหม่นี่ ผักดูเดือดเลย
ครับ
โอ้ยผักงามแฮะ
อึดผักกินเนาะปีนี้
ผักกิน
นี่มาเบิกยายเพิ่นเก็บไปวัดก็เลยเห็นก็เลย
พวกเขามาไอ้มาซื้อ เขามาถ่ายรูปไว้หมดทุกคน
บ่โอ้มันงามเนาะ
ผักงามแท้
มันนี้ปีนี้แรงหลายก็เลยปลูกบ่ได้เลยเนาะ
บัดนี้ปลูกบ่ได้
ครับมันมันมันแห้งแห้งโพด นี่ครับก็เก็บขาย ได้ประมาณนี้นะครับนี่ ผักแพ้ว สาระแหน่ นะครับ ก็สวยงามนะครับปลูกใส่เข่งพลาสติกนะครับนี่ บ้านคุณยายนะครับ แต่ก่อนจะมีสวนตรงนี้นะครับที่ผมมาถ่ายคลิปตอนนั้นนะครับ ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยผักจะงามนะครับนั่นฤดูหนาวนะครับ นี่ผักที่คุณยายเก็บให้นะครับ ตามมาซื้อนะครับที่บ้านนะครับผักของ คุณยายนี่ก็คือปลอดสารนะครับ ปุ๋ยคอก ตลาดวายครับช่วงนี้ตลาดวายฤดูแล้ง ไม่เนาะ ช่วงหนาหนาหนาวนี่ก็พอได้กินอยู่รอบบ้าน ปลูกเฉพาะได้ได้กินนะแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ขายหลายคือทุกทุกปี บ่ได้ขายเลยแล้วขายแต่ไอ้ตัวขายได้ ครับ ฝนลงคุณตาก็จะลงอีกสักรอบนะครับ นี่ครับสวน ฤดูแล้งแต่ว่าก็ยังมีผักให้เก็บนู่นคุณยายไปไปเก็บตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันสิบสอง คุณคุณตาหกสิบสอง โอ้นี่บ่อพักที่ปลูกไว้นี่นี่ใบแมงลักนะครับ โอ้
เออใส่อะไรนี่
พักอียังละทอนน่ะนะ
อีตูเหล่า
โอ้อีตูใบแมงลักนะครับเนี่ย
ต้นใหญ่มัน
พอละ
โอ้
ถ้าไปปลูกจักหน่อยนึง
สีขอไปปลูกนั่นมะละกอเพิ่น คันลำพังแต่กินนี่กินบ่เบิดดอก สองตายาย
เพิ่นบอกมะละกอนั่นคืองามแท้
พันนี่ยังครับยายนี่
ปุ่นปุ่นนู่นยาวๆล่ะ
มะละกอนี่ โอ้โอ้แขกดำ โอ้นี่เด้มันเบี้ยมันตกในสวนนี่แม่เต็มอยู่นี่ เมื่อคืนนี่ฝนตกมานะครับนี่ทำให้ชุ่มชื้นปกติมันแห้งกว่านี้ยายก็ยังทำได้อยู่เด้สวน
แล้วนี่ก็ ย่านั่งทำอะไรเลย
แน่นอนเลย แหงมันเห็ดยากเพิ่นว่าครับแต่ว่าฤดูผักก็ปลูกไว้รอบบ้านนะ
สามต้นเนี้ยมันคืออยู่ได้เนาะ
ไปบ่ฮู้สิเฮ็ดจังได
มันคืออยู่ได้เนาะ
ถ้ำสาวบ่
มันคืออยู่นำกันได้มันคือเป็นหน่วยว่าได้หน่อย
นั่นก็สามต้นหนึ่งก่อน
พอเม็ดบ่หรือจังได
บ่ซื้อเขามาเป็นบักฮุ่งพันเปียจะได้
โอ้
มันแตก
นั่นต้นหนึ่งนั่นต้นหนึ่ง
ครับ
มันแตกทางเลยป่ะเนี่ย
ต้นหนึ่ง มันแตกเองมัน
เออพูดนะกินบ่เบิดซ้ำนี่
ขาบมา
ขายเทื่อละหาละสิบของเพิ่น
โอ้ยเพิ่นก็เก็บซุมื้อเองเอาติละบักฮุ่งน่ะ
เก็บซุมื้อ
ฮะ เพิ่นให้เอาบ่ฮู้ติ
มันตำเลย
หน่วยแน่ดอกว่า
นี่ใบ แมงลัก ใบกะเพรานะครับนี่
บ่ต้องเอาหน่วยใหญ่เด้อยาย
นี่มันสิตำได้มันอ่อนบ่
โอ้ นี่
หน่วยต้นไหนแก่คะ
กำลังถอดยอด
มันกรอบแต่บ่เห็น เจ้าของบ่เคยกินเด้อบ่ฮู้
เอ้าบ่ได้ตำเบิ่งบ่
บ่บ่
โอ้หงม่วงโลน มะม่วงหน่อยบัดท่าบ่นี่
อืมมันคล้ายๆบักม่วงแก้ว
แม่นอยู่แต่ว่าหนูปลูกบักฮุ่งบ่เกิด
แต่ว่าหอม
นี่หงม่วงโลนครับ ในสวนเยอะแยะมากมายเลย นี่ดิคุณตาคุณปั๊บทีไปแล้วนี่พอจะลงอยู่นี่
อืมแล้วก็ลงใหม่มันก็เอาเบี้ยมาลงใหม่
ปลูกรอบๆบ้านนี่มีพันพันผักบ่เป็นหยังเลย
ให้มาเนาะ
โอ้ขนาดแรงๆเพิ่นยังเฮ็ดได้เสยเลยล่ะ ปกติของเฮายุบใต้เบิด
ตาเก็บไว้ให้ยายกิน
โอ้มะม่วงนะครับนี่
มันคล้ายๆบักม่วงน้อยแม่แม่นบ่
มะม่วงเบาบ่
นี่บะม่วงเบาบะม่วง
อ๋อมะม่วงเบามะม่วงเบา
ภาคใต้คือกับเขาก็ปลูกแบบนี้
โอ้มะม่วงเบานะครับนี่
เนี่ยมะม่วง
โอ้แม่นมะม่วงปลาโบราณบ้านเฮานะ เป็นมะม่วงผัก
เอาไปดอง
เออถ้าเอาไปดอง ดองขายคุณยายเก็บมะม่วงให้
ของเรามีแต่แนวกินเนาะ
ก็แวะมาซื้อผักนะครับก็ได้ของกินนะครับเพิ่มเติมนะครับที่คุณยาย เก็บให้นะครับคุณยายปัดบ้านโนนสวรรค์นะครับ นี่ มีที่ประมาณ สองไร่กว่าๆนะ แล้วก็ปลูกผักรอบบ้านนะครับ เคยเคยมาทำคลิปแล้วสองสองคลิปนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ในตัวบ้านนะครับ บ้าน บ้านสวนนะครับบ้านทำสวนปลูกผักรอบบ้านนะครับก็ได้ขายหมุนเวียนทุกวันนะครับนี่แค่ ระยะนี้เองที่ที่มันแรงมากแล้วก็มีแค่ผัก สะระแหน่มีใบแมงลักใบกะเพราเท่านั้นเองที่ผักแพ้วนะครับที่พอได้ขายนะครับมีรายได้ทุกวันนะครับ สำหรับ
แม่ถุงบ่อึด
คุณยายปัดนะครับนนเก็บมะม่วงให้
ใส่ลงไปนะกัน นี่เสียดายนะ
โอ้ของกินเพื่อน
ว่าบักม่วงหยังมันคือจังแดด
มันแดดเผามันแดดเผา
ตัวนี้มันโลนเหรอ
โอ้แดดเผา
หน่วย
แดดเผาต้นนั้นหมดเลยมันแดด
หนึ่ง มันหล่น
โอ
เผา
มัน้โลนกองกันอยู่แหมยาย
ลวกเบิดเลย
ลวก เอาติล่ะ
เนี่ยมันโลนกองกันเต็มอยู่แหม
แดดมันแห้งโพด
มันลวกแดด
เนี่ย นั่น
เออมันหล่น
โอ้สภาพเพิ่นจะถามว่ามีมะม่วงกินบ่
มันโลนเองเนี่ยเนี่ย
ห้องเพิ่นหลายตัวนี้
หลวง
อืม
เขา
มันโลนอ่ะ
มันหล่นแล้วอะ
เออมันโลนแล้วเนี่ยมันนั่งเต้น
ไปสิได้เบิ่ง
บ่สุกบ่สุกบ่สุก
ไปใส่ถุงให้
มันโลนอ่ะเปรี้ยว
มันหล่นเก็บเอาเลย
ดูมะม่วง
ส้มโอมัน
นี่คือส่วน ของการเตรียมดินนะครับนี่คุณตาก็ ปรับปรุงดินทุก ทุกครั้งที่ปลูกนะครับ ย้ายดินเปลี่ยนดินอู้มะม่วงร่วงนะครับนี่ มันลวกแดดนะครับเนี่ย เยอะเลยมะนาวมะพร้าวนะครับ อ่ะอย่างน้อยก็ได้เห็น ผลผลิตนะครับผักที่ยังพอมีขายนะครับสำหรับ สวนคุณยายปัดนะครับ นี่ โหระพานะครับ ชะอมมะละกอนะครับนู่น พันธุ์ผักก็ยังพอมีนะครับ ที่สวนนี้นะครับ นี่ ปลูกไว้หลัง รอบๆบ้านแบบนี้นะครับ ปลูกมานานนะครับหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็เป็นอาชีพที่ คุณยายคุณตานะครับมาหลายปีส่งลูกเรียนครูเรียนอะไร นะครับ ด้วยรายได้จากการปลูกผักตรงนี้แหละครับ เรียกว่าสวนพอเพียง อีกหนึ่งที่ที่ตำบลผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับอย่าง
อันนี้กล้วยตัวนี้
อ๋อเนี่ยหอมทองเพิ่นโอ้ยเมษากันยังเป็นอยู่เนาะไอ้พฤษภาไหม
ตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้ไก่น้ำนะ
มันแรงแห้งได้ปีนี้โอ้มันอยู่ใกล้น้ำเนาะนี่ โอ้เพิ่นก็ยังได้
มันอยู่ไกล
เสียดายน้ำอันนี้ได้ยายมันหมูน้ำ
อืม
น้ำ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 ใต้ดินเบิด
ปั๊ม
นี่ใบบัวบกตัวนี้ โอ้ผัก
เพิ่นมาเปิดน้ำตัวนี้มันก็ไหลไป
อันนั้น ต้นบอนจืดเลย
สารพัดผักเลยบอนจืดใบเตยนี่
บอนจืดเขาแกง
รอบๆนี่ก็แม่นเบิดเลยหูทั้งผูกับยังต้นพริกไทยบ่นั้น
พริกไทยก็สิตายแล้ว
โอ้ยมันแรงก็เหลือมะพร้าวมะพร้าวก็เป็นหลอดเบิด เออ
มันแรงโค
แรงปีนี้สุดยอดดี
แรงแห้งว่าโอ้ยสู้แดดบ่ไหว
ครับ
เอาไปกินโลด
บักเขือตัวนี้พักยังครับ
ต้นอิหยังบ่ฮู้ชื่อ
แต่พักเงินบ่เป็นผักวะ
เป็นเป็นเป็นดอกไม้อิหยัง้
โอ เป็นดอกไม้
บ่มี
เป็นดอกไม้
แต่ว่าผู้ใดเพิ่นว่าอย่าให้มันเสียพันธุ์เด้อเพิ่นเอาไปเฮ็ดอีหยังลอยกระทง
โอ
อิหยัง้กีบอิหยังอ่ะ
เอาไปเฮ็ดไอ้พวกดอกไอ้ฟักลอยกระทงนะเอาไปดอกไม้นะ
อืม ครับ
เป็นกีบ
เป็นกีบ
เป็นกีบกระทงโอ้นี้มะเขือนะครับ
อืม
สุดยอดนะครับก็ยังมีให้เราดูอยู่นะครับวันนี้ผัก ผักพอเพียงของคุณตากับคุณยายนะครับ คั่วเพิ่นนะครับ คั่วเปิดตัวนี้เอาไว้ถ้าผักปิ้งย่างนะครับ ต้มนะครับ ผักบุ้งนะครับนี่เด็ดผักตรงนี้เลย เด็ดผักตรงนี้เลยนะครับลงหลังครัวนี่เลยหลังบ้านนี่เลยนะครับจะกินอะไรก็จัดการเลย โอ้เรียกว่าพอเพียงของเพิ่นจริงๆนะครับ นี่พันธุ์เพิ่นเราจะปลูกใหม่ หอมหอมแบงเนาะบ้านทางอื่นหอมแบงนะครับนี่ เอาไว้จะปลูก รอบใหม่นะครับปลูกขายใบนะครับนี่ รอให้ฝนมากกว่านี้หน่อยนะครับแล้วจะคุณยายก็จะลงนะครับ ส่งส่งไปลำพูนให้ลูก
อืมม่วงเบ้าเขามักม่วงเบ้า
โอ้เข้ามากินแบบม่วงนั่น
อืม แล้วอื่นเขาก็บ่
ต้นนี้เขียวเสวยเนาะครับ
เดี๋ยวเสวย
ต้น ป่า
อืม
ต้นนี้มันโดน
อันนั้นที่ม่วงสามฤดูมันหลวงแล้วเนี่ย
โอ้ตัวไหนไปปลูกโอ้ต้นนี้พันธุ์แมงลัก
พันมันพันมัน
ผักไปตูนะครับนี่เอาไปปลูกต้นนี้ ขอพันธุ์เพิ่น นี่รถขายผักนะครับนี่คือผักที่คุณ ยายเก็บให้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไป จ่ายตังค์กันนะครับ อืมมันแดดนะช่วงนี้อ่าได้ผักตามที่ต้องการนะครับไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าลาคุณยาย ครับผมได้ไปผักไปปลูกด้วยนะครับได้ของกินของฝากของซื้อของขาย สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับ มาเยี่ยมคุณยายนะครับนี่ อ่าได้ผักนะครับ อ่าไปกินนะครับแล้วก็ได้ มะม่วงนะครับผมไปกลับบ้านเราขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ